สวัสดีซี่สู่ผู้สุคน กิโทเอาแนวทาง ลาวพัฒนาของช่างคม วันพุธที่ ยี่สิบสี่ธันวาคมสองห้าหกแปดเนาะพี่น้อง มาเบิ่งผลลาวพัฒนาเมื่อ วันจันทร์เนาะพี่น้องเลขมันออก เก้าหกสาม ล่างคือหาเก้าได้พี่น้องนี่ ของช่างคมของเพิ่นบ่เข้าเนาะพี่น้องเนาะเลขวิ่งเจ็ดกับแปดมันบ่มา เพราะว่ามาจับคู่มันก็ได้ต้าน เจ็ดสามแปดสามเลขมันออกหกสามนี่เห็นบ่ เลขมันออกหกสามเนาะพี่น้องเนาะ บ่เข้าเนาะพี่น้องเนาะบ่เข้าแก้มือใหม่ ของช่างคม เพราะว่ามือวันจันทร์เลขมันออก ช่างคมไม่เข้าเด้อพี่น้องเอ้ย แก้มือใหม่ หลุดไปหมดเลย ทั้งเลขวิ่งทั้งเลขจับคู่ วันพุธ แป๊บหนึ่ง ไปทำงานแล้ว ขอโทษขออภัยพี่น้อง ไปทางไหนเนาะ อืมคือมิดแท้ ไปทำงานแล้วเนาะ
ครับผม
พ่อสร้างไปทำงานบ่
ครับ
ทำงานอยู่ไส
ที่บ้านครับ
โหทำงานอยู่บ้านเลย
ครับ
อืม บ่ได้บ่ได้ไปไกลตัวนี้อยู่บ้านตัวนี้
ครับ
เอามาขอแนวทางล่าพัฒนาพ่อสร้าง
ครับผมไอ้ อยู่หงไม่ว่าเสียงพูดกับคือเขา
เออ ย้ายอันย้ายห้องใหม่
อ๋อครับผม
เอ่ออันย้ายมาอยู่ห้อง จังว่า F จังว่า เอฟ ซี ทักมาคือว่าเป็นเสียงพ่อเพชรว่าซั่น
จ้า
แม่นอยู่เสียงเก่าเสียงเดิมนั่นล่ะแต่ว่าย้ายหม้องอยู่ย้ายหม้อง หั่น จังบ่มีเสียงไก่เสียงการบกวนนะ
จ้า
เพราะว่าไก่มันหลาย
ครับผม
เอาบนบนล่างวิ่งตัวใดมาสร้าง
ไอ้วิ่งรูดศูนย์กับหนึ่ง
ศูนย์กับหนึ่ง
ครับผม เลขติด สี่ห้าหก
สี่ ห้า หก
ครับผม ศูนย์สี่
ศูนย์สี่
ศูนย์ห้า
ศูนย์ห้า
ศูนย์หก
ศูนย์หก
หนึ่งสี่
หนึ่ง สี่
หนึ่งห้า
หนึ่งห้า
หนึ่งหก
หนึ่งหก
สามตัวเจ็ดหนึ่งสี่
เจ็ด หนึ่งสี่
แปดหนึ่งห้า
แปด หนึ่ง ห้า
ครับผม
กันเบิ้ลบ่
ครับกันกัน
กัน กันเบิ้ลบ่
กันครับผม
เพราะว่าเพราะว่า ศูนย์ศูนย์มันบ่มันบ่มาโดนหรอแม่
อ่าศูนย์ศูนย์หนึ่งหนึ่งแหละครับผม
เออนั่นนั่นล่ะบ่เห็นมันมาโดนน่ะซั่นดอก
ครับ วิ่งเน้นหนึ่งนะครับ
อืมเลขวิ่งเน้นที่หนึ่ง
ครับผมหนึ่งสี่กับหนึ่งห้า สองตัว
หนึ่งสี่ หนึ่งห้า หนึ่งหนึ่งหก
ครับผมสามตัว สามตัวกับเจ็ด หนึ่งตัว
อันหนึ่งหกก็ขยันอยู่ที่หนึ่งหกก็เลย
เป็นตัวร่องครับ ขยันนะขยันระวังเลขวิ่นหรือเป็นยังขยัน
อัน อันสี่หกห้าหกนี่บ่
ครับผม อันนี้ขยันตัวนี่
อืม อันสี่หกขยันก่อนบ่
สี่หาก็สี่หกแล้วขยันดี
อืมแม่นอยู่
อ่า
ระวังแตะเลขวิ่นเลขติดนี่ติ
ครับผม
อ่ะพอสร้างขอบคุณหลายๆรบกวนเวลาทำงานแล้ว
ครับผม
ครับสวัสดีครับ
ครับครับ
อ่ะพี่น้องแคปหน้าจอเด้ออันนี้คือลาวพัฒนาของ สร้างคมเด้อพี่น้องเด้อ วันพุธที่ยี่สิบสี่ธันวาคมสองห้าหกแปดตำลาวช่างคม บนล่างวิ่งลูดศูนย์กับหนึ่งพันเน้นหนึ่งล่องศูนย์ เลขติดเลขประกบก็แม่นสี่ห้าหก จับคู่ศูนย์สี่ศูนย์ห้าศูนย์หกหนึ่งสี่หนึ่งห้าหนึ่งหก เลขสามตัวนี่คือ เจ็ดหนึ่งสี่แปดหนึ่งห้ากันศูนย์ศูนย์ หนึ่งหนึ่ง สองตัวเพิ่นเน้นที่หนึ่งสี่หนึ่งห้าสามตัวเน้นที่เจ็ดหนึ่งสี่ แปดหนึ่งห้าเป็นตัวรองพี่น้องแคปหน้าจอเด้อ คันมักก็จังจัดบ่มักก็ผ่านเนาะพี่น้องตัวเลขเป็นแค่แนวทาง เอาขอบุญขอบคุณพอสร้างคมหลายๆเอาฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสวัสดีครับผม